สวัสดีชาวละครที่รัก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะตอนที่5ของทองประกายแสดจะพาคุณไปนั่งรถไฟเหาตีลังกาสุดมัน ศึกใหญ่ประจำสัปดาห์นี้คือทองดีปะทะวรณาค่ะ คุณผู้ชม เป็นการปะทะกันระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้ที่ร้อนแรงกว่าที่เคย งั้น มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทองดี ที่รับบทโดยใบเฟิร์นพิมพ์ ชนนักแสดงสาวมากฝีมือ เป็นหญิงสาวทะเยอทะยานที่ใฝ่หาชื่อเสียงและความร่ำรวย เธอไม่เกรงกลัวที่จะใช้ผู้ชายหนุ่มเป็นบันไดสู่ความฝันอันหรูหรา แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอต้องเผชิญหน้ากับแม่ผัวอย่างวรณา ที่รับบทโดยมยุราเสวตศิลาตอนที่5เปิดฉากขึ้นด้วยความตึงเครียดที่พุ่งสูง ทองดีกับวรณาเปิดศึกใส่กันแบบไม่มีใครยอมใคร ส่วนวิชัยชัย ผู้รับบทโดยเติงสิทธิ์สิทธิ์ก็ตกเป็นเหยื่ออยู่ตรงกลาง ลองนึกภาพความดราม่าสิครับ ความเจ้าเล่ห์ของทองดีปะทะสัญชาตญาณความเป็นแม่ของวรณา มันคือสงครามแห่งสติปัญญาและความมุ่งมั่น แผนการอันแยบยลของทองดีที่ต้องการครอบครองที่ยืนในครอบครัวปะทะโดยตรงกับความตั้งใจของวรณาที่ต้องการปกป้องลูกชาย และรักษาศักดิ์ศรีของวงตระกูล ทั้งการเหน็บแนม การวางแผน และการชิงไหวชิงพริบ มีครบทุกอย่าง และเชื่อเถอะว่าตอนนี้จะทำให้คุณลุ้นระทึกไปตลอดเวลา ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ทองดีจะเอาชนะวรณาได้หรือไม่ หรือวรณาจะเปิดโปงเจตนาที่แท้จริงของทองดี เดิมพันสูงมาก และความดราม่าก็เข้มข้นสุดๆ ใครกันนะที่ไม่ชอบดูละครครอบครัวดีจิน อย่าพลาดชมทองประกายแสดตอนที่5ออกอากาศวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 เวลา 20:31 ทางช่องวัน31เตรียมป๊อปคอร์นนั่งให้สบาย และเตรียมตัวรับชมละครสุดเข้มข้น รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาด เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามชม และมาคอมเมนต์บอกกันนะคะว่าคุณเชียร์ใคร ทองดีหรือวรณา รักษาความดราม่าเอาไว้ให้ดี และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราสำหรับเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นเพิ่มเติม